กับสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารวันนี้ วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนามาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับมารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเกณิกาอุ่นจิต รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า รัฐบาลโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตระหนักดีว่าข้าวเป็นสินค้าที่สำคัญของประเทศ ซึ่งสามารถส่งออกได้กว่าแสนล้านบาทต่อปี โดยในประเทศมีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวกว่า สี่จุดหกแปด ล้านครอบครัว หรือประมาณ สิบหก ล้านคน ซึ่งส่วนใหญ่ยังมีฐานะยากจนเนื่องจากราคาผลผลิตแปรปรวน ต้นทุนการผลิต มีการปรับราคาสูงขึ้นเช่นปุ๋ยเคมียาปราบศัตรูพืช ส่งผลให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวมีต้นทุนสูงขึ้น ดังนั้น เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน โดยการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและสร้างความเข้มแข็งจากการมีส่วนร่วม ของเกษตรกรในพื้นที่ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ให้ดำรงชีพอยู่ได้ นางสาวเกณิกากล่าวต่อว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมีมติเห็นชอบ โครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด โดยสนับสนุนปุ๋ยที่เหมาะสม ความต้องการของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ในรูปแบบปุ๋ยคนละครึ่ง ภาครัฐและเกษตรกรจ่ายคนละครึ่ง โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสนับสนุน การลดต้นทุนการผลิตให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยให้เกษตรกรมีส่วนร่วม ในการซื้อปุ๋ยเพื่อเพิ่มโอกาสและบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เข้าถึงปัจจัยการผลิตให้สามารถดำรงชีพอยู่ได้ ทั้งนี้ โครงการดังกล่าวจะสนับสนุนค่าปุ๋ยในอัตราปุ๋ยไร่ละ ห้าสิบ กิโลกรัม ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งพัน กิโลกรัม ให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่จะปลูกข้าวในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยใช้จ่ายจากเงินทุนธกสสำรองจ่ายจากการดำเนินงานตามโครงการ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบสองจุดเก้าห้าศูนย์ ล้านบาท และงบกลางรายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยแปดจุดศูนย์ศูนย์หก ล้านบาท ซึ่งกรมการข้าวจะจัดทำข้อมูลเพื่อนำเสนอโครงการต่อคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข และเสนอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการและงบประมาณต่อไปนางสาวเกณิกากล่าวนะครับมาถึงข่าวดีเรื่องที่สองนะครับ วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชี้แจงด้วยความเชื่อมั่น ราคาข้าวเปลือกนาปรังปีนี้ ถือว่าสูงที่สุดในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา โดยในปีนี้ข้าวมีราคาสูงกว่าปีที่ผ่านมา ราคาขึ้นประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทต่อตันเชื่อมั่นได้ว่าถ้าราคายืนอยู่ในระดับนี้ไปตลอดฤดูนาปีและนาปรังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะมีปริมาณผลผลิตข้าวเปลือกออกมาประมาณ สามสิบห้า ล้านตัน หากคำนวณเฉพาะปัจจัยราคาที่เพิ่มขึ้น จะสามารถทำรายได้เพิ่มให้ชาวนาทั้งประเทศได้ราว เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าพัน ล้านบาท และหากสามารถเพิ่มผลผลิตต่อไร่ได้ด้วยนโยบายการปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินได้ทั่วประเทศ ประกอบกับการปรับสูตรปุ๋ยใหม่ที่ทันสมัย และเฉพาะเจาะจงกับชนิดของข้าว บวกด้วยการเพิ่มพื้นที่ชลประทานและการพัฒนาสายพันธุ์ข้าว รวมทั้งการเปลี่ยนพื้นที่ปลูกข้าวที่ให้ผลผลิตต่ำไปผลิตสินค้าเกษตรที่ใช้น้ำน้อยกว่าข้าว แต่มีตลาดรองรับได้ดีกว่าและสามารถทำรายได้ที่สูงกว่าข้าว ตามนโยบายเพิ่มรายได้ภาคการเกษตรเป็นสามเท่าในสี่ปี ก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ที่รัฐบาลสามารถบูรณาการแก้ไขปัญหาเรื่องข้าวได้อย่างครบวงจรจริงๆนายชัยกล่าวว่า รัฐบาลโดยการนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง มุ่งมั่นทำตามคำสัญญาความมุ่งหวัง ที่ให้ไว้กับเกษตรกร โดยได้ดำเนินการอย่างมีแผนการทำงาน ทำงานเป็นการทำงานจริงโดยเชื่อมั่นว่า เมื่อประกอบกับทุกปัจจัยที่เตรียมการและดำเนินการไว้ จะทำให้ถึงเวลาที่ชาวนาและเกษตรกรไทยจะยิ้มได้อย่างมีความสุข ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่ติดตามสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ